สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำขุนแผน แผนบ้านกร่างครับ ดูจากมวลสารครับ สวยงามมากนะครับ สภาพนี่ชัดเจนเลยครับ สวยงามจริงๆครับเนี่ย ใช้กล้องสดเลยครับ กล้องจากโทรศัพท์เลยครับ มาดูเนี่ย มวลสารเห็นชัดเจนครับ ชัดเจนเลย มาดูในกล้องนะ มือสั่นหน่อยนะครับ นะครับ มีส่วนผสมแร่ต่างๆครับ สั่นนะครับเพื่อนๆ นะครับ สวยงามครับ ขุนแผน มวลสารเต็มไปหมดเลยครับ มือสั่นเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าว่ากันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแร่อะไรครับเนี่ย สีส้มๆนะครับ นะ ดูแบบนี้ดีกว่า ชัดกว่านะครับเนี่ย ซูม 2x ครับ เดี๋ยวจะลองซูมดูสัก 4x นะครับ มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะ ส่วนผสม ขุนแผนบ้านกร่างครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ดูฮะเนี่ย ดูใบหูก็เรียวเล็กนะ ลุ่มลึก ชัดเจนจริงๆ นะ เดี๋ยวผมจะซูมดูสัก 10x ว่ามันจะชัดหรือไม่ 10x เลย นี่ อันนี้ใช้กล้องสดๆครับเนี่ย ใช้กล้องสดๆดู มวลสาร อาจจะไม่ชัดเท่า นี่ครับ ประมาณเนี้ย ติชมได้ครับพี่น้อง ติชมได้ ไม่ว่ากันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ครับ นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้ ความชื่นชอบ ความชื่นชม แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ให้ท่านผู้ชม ได้ดูได้เห็นได้สัมผัสด้วยกันนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบขุนแผนนะครับ